จะไปเก็บหน่อไม้กันนะคะ วันนี้
พี่พี่เห็นไหม
เก็บหน่อไม้ตานะคะ
จะก็จะไป
นี่ข้าว
เขาต้องมาอยู่เด้อ
ดูข้าวตานู่น
มาไฟ มาแล้วเอาไปคุมเลย
มาเลยค่ะมาเลยตามมานะคะ
เอามาเอามาคุมตัวนี้นี่มันดังเห็นหมดแล้วมันยังไง
โอ้
มาท่านหลัง
ดูกระท้อนตาดิ กัน
ไหน
เยอะมากเลยอ่ะ
งามโอ้ยสิ
โอ้
โอ้มันยังอันนี้ใช้ฝุ่น
นู่นน้องกัน
โอ
เห็นไหม้ ดูนู่น
มันเด็ดตัวเดี๋ยวมันก็เอามาเดียวนี่นั่น
นี่นี่อันนี้อันนี้ที่ตาเก็บแล้วนะคะนี่นะคะ อันนี้ตาเก็บแล้วนะคะโอ้เยอะมากเลยนะคะ
เห็นไหมโอ้โห
โอ้นู่นน้องกันมองส่องไปตรงนู้น
ตอนเด็กตกขึ้นผุนลังค่าตัว
โอ้โห
ผมก็จะ สามกระสอบผมเอาเพิดเนี่ย้
โอ
อีหลานี่นี่ แกพอดีพอดี มันลวนผมเห็นบ่นั่น
ดูดิ
ผลแมงนี่
ไหนดู ส่องตา เนี่ยนะคะตากำลังเก็บกระท้อนนะคะ เนี่ยนะคะ กระท้อนเยอะมากเลยนะคะ ดกมากเลยค่ะเนี่ยเนี่ยตาสอยลงมาแล้วนะคะ อ่ะ
เก็บเก็บโอ้ย
อ่ะน้องกันไปเก็บ
โอ้ย
อ่ะเก็บวะ
เดี๋ยว มัน ต่อไปก่อนตัวมันโลนมันกระเบาะต่ำแล้วมัน
ใส่กระสอบ นี่นะคะ
มันหนา
ตานะคะ ตาคำนะคะ เก็บพากันมาเก็บกระท้อนนะคะวันนี้กลับมาส่งตาที่บ้านนะคะ
เออ
หลังจากทำบุญบ้านแล้วนะคะเนี่ยเก็บกระท้อนนะคะ
สวยงาม
ดูนะคะลูกสวยมากเลยค่ะ นี่กระท้อนตาโอ้
พอดีพอดีเลยซ้ำหนึ่ง
เอาไปแช่อิ่มนะคะเอาไปดองนะคะเนี่ย ลูกสวยมากเลยนะคะเนี่ย ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรเลยนะคะ
เอ้ย
สวยมากเลยนะคะ
เห็ดมันดัง
อืมเนี่ยค่ะ
จะจะขึ้นมันมันจะได้มัน
นู่น
มันเป็น
นู่นนะคะเยอะมากนะคะ
มันไถมันไปโหลด ก็ได้มันโหลดมันก็บ่เป็นหนังเด้
ดูค่ะ ตากำลังสอยนะคะ
ระวังนะตรงนั้นมีมด
นะคะ หน่อไม้นะคะนี่หน่อไม้ตานะคะหน่ออ้วนมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะ
นี่เราปลูกปลูกสามปีพอมันปลูกไว้เอา
ใช่เหรอ
จะเก็บหน่อไม้ก่อนนะคะน้องกันไปยืนฝั่งนู้น
เออ
โอ้
แม่มดกัด
นี่นะคะ
นี่หมดแล้ว เดี๋ยวเริ่มมันหัว
ฝนตกนะครับ
ฝนตกนะคะตอนนี้ เรากำลังเก็บหน่อไม้กันอยู่นะคะนี่นะคะ
นี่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 แม่นี่นี่
ครับ นั้นมันตายแล้วลูก
อ่ะได้แล้วเหรอ
เออ
แม่มีมดใหญ่ด้วย
ใช่อันนี้เขาเรียกหน่อไม้น้อยนะคะหน่อไม้น้อย นี่นะคะ เราก็จะเอาเสียมสับไปนะคะ อืม เห็นไหมคะเรากำลังเก็บอยู่ค่ะ ต้นมัน ตีลงเลยว่า เพราะว่ามันบ่มีหมด ค่ะ เดี๋ยวหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ